สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างคูโบต้าครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขน้ำมันรั่วครับผมตรง เพลาแขนยกข้างหลังครับนี่ครับก็จะได้เปิดฝาให้ครับผม ฝาไฮดรอลิกครับ แทรกเตอร์รุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ โดยช่างคูโบต้าครับ นี่ครับผมปัญหา จะอยู่ที่ลูกสูบครับลูกสูบแล้วก็อูลิ่งครับผม นี่ครับ ลูกสูบ ไล่แล้วนะครับผมแล้วก็อูลิ่งครับผม มีการสึกครับ นี่นะครับ ปัญหา อันนี้คือจะเป็นปัญหาการกระตุกครับ แต่ว่าปัญหาของ เพลาแขนยกครับก็จะเป็นบูชครับผม บูชตัวนี้ครับ นี่ครับผมบูชที่อยู่ข้างในนี้ อ่าครับ แล้วก็จะเปลี่ยน ก้านสูบครับผมเปลี่ยนก้านสูบ นะครับ
น้ำมันเลี่ยนสอง
ครับผม
น้ำมันแล้วก็เปลี่ยนสอง
เอ่อแล้วลูกค้าก็เปลี่ยนน้ำมันด้วยครับวันนี้ น้ำมัน เห็นว่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนานนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนชุดโอลิง control ด้วยครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับผม นะครับตัวนี้จะเป็นลูกสูบใหม่ครับผม ส่วนเพลานะครับลูกค้าใช้เพลาเดิมครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เพลาแขนยกรั่วครับผม แล้วก็อาการหางกระตุกครับมีประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะลงอะไร อีกก็ฝากติดตามด้วยครับ